เรื่องของการเมืองผมเคยกราบเรียนไปแล้วว่า ผมเคารพในกระบวนการประชาธิปไตยผมเองนะอยู่ระดับเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้า ในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับมีความรับผิดชอบในภาพรวมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมก็เข้ามาด้วยกระบวนการ ตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้นะก็มีการ เสนอชื่อโดยพรรคการเมือง ที่ มีคะแนนเสียง มากที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาลรวมมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลและเสนอชื่อผมขึ้นมา แล้วก็ผ่านการพิจารณาของสวก็มีหลายคนออกไปบิดเบือนว่า ว่าสวเนี่ยจะสืบทอดอำนาจให้ผม แล้วถ้าผมพรรคที่เสนอผมเข้ามาเขาไม่ได้คะแนนเสียง มากเพียงพอเขาจะเสนอชื่อผมได้ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพรรคใดก็ตามที่ได้คะแนนเสียงสูงและจัดตั้งรัฐบาลได้ก็เป็นผู้เสนอรายชื่อขึ้นไปใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีสวเขาก็คงไม่ขัดข้องหรอกมั้งถ้าไม่ใช่คนที่มีปัญหาแล้วก็ นะผมเองยอมรับในกติกานี้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าเอาการเมืองมาพันกันทุกๆเรื่องเลย เรื่องวันนี้ที่ทุกคนให้ความสนใจก็คือในเรื่องการ ประชุมของพรรค พลังประชารัฐใช่ไหมผมเองก็ไม่ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะเป็นเรื่องของกรรมการพรรคหัวหน้าพรรคดำเนินการนะครับ ผมคิดว่าทุกคนก็พยายามจะทำให้สถานการณ์ เป็นปกติให้ได้โดยเร็วที่สุดนะเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับประชาชน เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือทุกคนก็ต้องมองว่าใครเป็นยังไงยังไงเพราะโอกาสในวันหน้าในการเลือกตั้งมันก็มีอยู่ใช่ไหม นั้นทุกคนก็ช่วยกันติดตามพฤติกรรม ของแต่ละคนแต่ละคนด้วยนะผมไม่อาจไปกล่าวได้ว่าใครดีใครไม่ดีอะไรต่างๆแต่พฤติกรรมจะเป็นตัวกำหนดนะให้ประชาชนนั้นได้มีการตรวจสอบคัดกรองไกล่กรอง คัดกรองในการที่จะตัดสินใจในการเลือกตั้งในครั้งต่อไปนะ ซึ่ง ผมยังไม่ได้มีการ คิดจะดำเนินการในเรื่องของ ในเรื่องของอะไรล่ะ การปรับคณะรัฐมนตรีการยุบสภาเรื่องต่างเพราะว่ากฎหมายมันก็ยังไม่เรียบร้อยด้วยอะไรด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าเอาทุกอย่างมาตีกันไปทั้งหมดนะครับผมไม่ใช่คนที่ ผมรักใครชอบใครผมก็พูดไม่ได้ใช่ไหม หลายอย่างก็ต้องเก็บไว้กับตัวนะแต่ผมก็ยังขอบคุณประชาชนส่วนใหญ่ที่ให้ความเชื่อมั่นเชื่อถือผมในการทำงานในช่วงที่ผ่านมานะครับและผมก็ได้วางอนาคตไว้มากพอสมควร นะในการทำงาน หลายเรื่องที่มันมันมัน มันเป็นปัญหาที่มันยาวนานหมักหมม ผมก็ต้องมาแก้นี่คือภาระของผมที่มันทำให้การทำงานใหม่ๆเนี่ยมันออกไปได้ช้าด้วย นะก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ข้าราชการก็พอสมควรเหมือนกัน นะเพราะนโยบายที่ผมประกาศออกไปหรือสั่งการออกไปเนี่ยเป็นรายวันเนี่ยมันเยอะมาก นะเพราะผมเข้าไปลงรายละเอียดในทุกๆเรื่องทั้งนี้เพื่อให้การทำงานมันสำเร็จรุ่งเรืองมาได้ด้วยดี มันติดขัดตรงไหนอะไรที่นายกรัฐมนตรีจะดูแลได้ช่วยเหลือได้กำกับได้สั่งการเพิ่มเติมได้นายกก็ไม่เคยว่างเว้นจากการทำงานลักษณะเช่นนี้นะ ก็คงมีเท่านั้นนะนะขอบคุณมากนะจ๊ะ